หลายคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจอาหารหรือหลายธุรกิจเนี่ยจะเข้าใจว่า เฮ้ยทำไมโควิดรอบนี้มันก็ดูไม่น่าหนักเท่ารอบแรกนะ แต่ต้องบอกว่าโควิดรอบนี้ต่างกันเลยก็คือว่าเราทำร้านอาหารเรารู้เลยว่าคนไม่มีตังค์แล้ว คนกลัว ผู้ประกอบการเองเนี่ย เขาใช้ cash flow ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ไปกับโควิดสองรอบแรกเกือบหมด รอบแรกอ่ะรัฐบาลบอกว่าสั่งปิดร้าน มีการชดเชยพนักงานจากประกันสังคม มันทำให้ตัวเราเองอ่ะ ผู้ว่าจ้างเนี่ย ก็เบาใจเรื่องพนักงานไปส่วนหนึ่ง เมื่อเช้าเลยครับ ผมเพิ่งส่งทีมงานเราเนี่ยไปที่ประกันสังคม สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าพนักงานเราเป็นร้อยชีวิตเนี่ยไม่สามารถได้รับการชดเชยจากประกันสังคมได้เลย เพราะว่าครั้งนี้รัฐบาลไม่ได้สั่งปิดร้านครับ รัฐบาลสั่งห้ามกินในร้านเฉยๆ รัฐเริ่มไม่จริงใจกับการมาออกคำสั่งและแก้ปัญหา รัฐประกาศแบบที่ผู้ประกอบการทำอะไรต่อไม่ได้ ประกาศแบบที่มันไม่สามารถมีตัวช่วยผู้ประกอบการไปคุยอะไรต่อได้เลย ไม่ไม่มีทางเลยครับ ต้องบอกว่าร้านอาหารขาย Delivery ได้ แต่ต้องอย่าลืมว่า ทุกคนก็มาขาย Delivery เหมือนกัน เราโดนแพลตฟอร์ม Delivery อ่ะตัด จี พี เราไปอ่ะเฉลี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดง่ายว่าอาหารร้อยบาทเนี่ยต้นทุนอาหารบวกกับ packaging อ่ะคือห้าสิบบาทแล้วครับ ต้นทุนพนักงานอ่ะไม่ต่ำกว่าสิบห้าบาท Food Delivery Platform ตัดอีกยี่สิบห้าบาท ร้านอาหารเหลือสิบบาทนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมว่าคนทำร้านอาหารรู้ดีครับ Delivery มันเป็นแค่การต่อเวลาตายเราเฉยๆ ถ้าทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครมีลมหายใจได้ยาว ใครมีสายป่านได้ยาว ไม่ได้บอกคนนั้นรอด คนนั้นอาจจะมีโอกาสตายช้ากว่าคนอื่น เราก็แค่มานั่งคิดอย่างเดียวว่า เราต้องการกระแสเงินสดเข้ามาเร็วที่สุดเราทำอะไรดี เผอิญตอนนั้นก็มีทุเรียนนี่แหละเป็นสิ่งแรกๆที่มันเข้ามาในหัว เราก็เลยเริ่มทำจนขายก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็สามารถขึ้น Service Product มาได้ ถามว่าช่วยได้ไหมตอนนี้ คงไม่ได้สามารถช่วยเพนกวินรอดได้ระยะยาวอีกเป็นเดือนสองเดือน มันเหมือนเป็นความสำเร็จเล็กๆของเรามากกว่า แต่ถ้าถามว่า มันจะช่วยให้เรารักษาร้านได้ไหมรักษาพนักงานได้ไหมต้องบอกว่ามันไม่พอหรอกครับ กับการขายทุเรียน สิ่งที่เราต้องลงเนี่ย คือลงไปช่วย คนทำงานรายวันเนี่ย ให้ได้เร็วที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คนทำงานรายวันได้รับการช่วยเหลือเนี่ย พวกผมที่ต้องรับผิดชอบพวกเขาบางส่วนเนี่ย ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนน่ะ จะตัวเบาขึ้น เรายังอาจจะพอหา โอกาสทางธุรกิจใหม่ การแก้ปัญหาใหม่เพื่อเอากระแสเงินสดเข้ามาช่วยส่วนอื่นได้มากขึ้น ผมไม่อยากขออะไรมากครับ ผมขอให้รัฐอะ เข้าใจคนทำงานรายวันมากขึ้นจริงๆ ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเข้าใจถ้าตราบใดคุณ คุณยังนั่งบนหอคอยทำงาน คุณบอกให้ผู้ประกอบการร่วมกันเสียสละ แต่พวกคุณยังรับเงินเดือนเต็มทุกคน ตอนนี้ต้องการความจริงใจในการร่วมแก้ปัญหาของภาครัฐ ไม่ใช่การชี้นิ้วสั่ง แล้วบอกให้เราไปตายดาบหน้า